ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา
สวัสดีครับทุกคนผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงเล็กนะครับติดถนนลาดยางเป็นที่ดินปลูกบ้านนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านนะฮะแล้วก็มีพื้นที่ทำการเกษตรเนี่ยผมว่าที่ดินแปลงนี้สวยนะฮะจากภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะครับก็ลักษณะของรูปแปลงเนี่ยก็จะติดถนนลาดยางนะครับ เป็นถือว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กหน้ากว้างเลยนะครับถือว่าเอาเรื่องเลยล่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเพราะว่าตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะครับซึ่งจะหันหน้าไปทางด้านของทิศใต้ก็จะเป็นถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะครับเส้นห้าศูนย์สี่ศูนย์ ก็ต้องบอกว่าอยู่ใจกลางหมู่บ้านกันเลยนะครับมีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวานะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลสะพานหินนะครับอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทที่ดินแปลงนี้ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่สองไร่กับอีกสามตารางวา ขายเหมาขายในราคายกแปลงครับท่านผู้ชมอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าแปลงที่ดินนั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยถือว่าไม่ต่ำจากถนนนะครับโดยประมาณห้าสิบเซนเท่านั้นนะครับทางด้านขวามือที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็จะมีในเรื่องของเสาหลักเสาหินนะครับเพราะว่าทางด้านขวามือเนี่ยเขาขุดสระทางด้านหลังแล้วก็มาถมเตรียมที่จะปลูกบ้านนะฮะ ขุดลงไปนิดเดียวนะครับจากที่ผมสังเกตนะครับก็ได้น้ำเลยนะฮะถือว่า ในแปลงพื้นที่หรือว่าใต้ชั้นดินตรงนี้นะครับถือว่ามีน้ำสามารถที่จะ บางคนบางท่านนะครับก็อาจจะตอกบ่อบาดาลก็ได้นะครับหรือว่าจะขุดสระก็ได้น้ำ นะฮะ ตลอดแนวความยาวทิศตะวันออกนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ห้าสิบ เมตร ซึ่งทางด้านท้ายนะครับ ทางด้านท้ายนะฮะก็ต้องบอกว่าแนวคันเขตของเราเนี่ยติดกับบ้านสีฟ้าทางด้านหลังนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือ ซึ่งตลอดแนวความยาวท้ายแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่ หกสิบห้า เมตร ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทางด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยหกสิบห้า เมตรเท่ากันนะครับแล้วก็ซ้ายและขวาเนี่ยห้าสิบ เมตร ซึ่ง ทางด้านซ้ายที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็ติดกับเพื่อนบ้านของเราในวันนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตก ห้าสิบ เมตรครับ ในเรื่องของ น้ำประปาไฟฟ้านะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะครับถึงแปลงที่ดินแล้วนะฮะสามารถที่จะต่อขอใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินของเราได้เลยนะฮะแล้วก็ซึ่งแปลงที่ดินของเราในวันนี้นะครับก็จะขึ้นตรงกับอบต.สะพานหิน ซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเรานะครับอยู่ที่ สี่ กิโลเมตร ห่างจากอำเภอหนองมะโมงนะครับซึ่งตัวอำเภอหนองมะโมงนี่ถือว่ามีความเจริญอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามีทั้งโรงพยาบาลนะครับอำเภอสถานีตำรวจนะครับรวมไปถึงเซเว่น ซี เจ ซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเรานั้นนะครับเพียง เก้า กิโลเมตรเท่านั้นไม่ไกลครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะเป็นถนนลาดยางนะฮะ แปลงที่ดินนั้นนะครับก็จะห่างจากตัวเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ สองร้อยสิบ กิโลเมตรโดยประมาณนะฮะ แปลงที่ดินนั้นนะครับถือว่าตอบโจทย์กับท่านผู้ชมที่อยากได้ที่ดินปลูกบ้านนะครับขุดสระทำสวนนะมีพื้นที่เอาไว้ปลูกพริกปลูกกะเพรานะครับที่ดินแบบนี้แหละครับที่เหมาะกับการปลูกบ้านนะฮะสามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงมีที่ผมสังเกตนะครับมีทั้งร้านค้าชุมชนมีอู่ซ่อมรถนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านตลอดสองฝั่งทาง สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ผมเชื่อนะครับที่ดินในแต่ละแปลงนั้นนะครับเขาขายตัวมันเองนะครับผมเพียงเป็นสื่อกลางนะครับแล้วก็นำเสนอกับท่านผู้ชมให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะฮะก็ถือว่าครบถ้วนนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ใครที่อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านนะครับรีบกดโทรศัพท์ยกหูโทรหากันนะครับยังไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาสอบถามกันก่อนนะว่าที่ดินมันเป็นยังไงรายละเอียดที่อยากจะได้ที่ดินที่อยากจะได้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าจะเป็นต้องการในเรื่องของภาพมุมสูงแนวขอบเขตรูปโฉนดนะครับแอดไลน์นะครับเข้ามาหรือว่าคลิกลิงก์อัตโนมัติทางด้านล่างได้เลยครับท่านผู้ชม ทิ้งท้ายนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เหมาะกับปลูกบ้านทำสวนอย่างที่ผมเน้นย้ำนะเพราะว่าเนื้อที่เนี่ยเป็นที่ดินแปลงเล็กแล้วที่สำคัญนะครับไม่ใช่เป็นพื้นที่จัดสรรนะฮะ ถือว่าหาได้ยากนะครับณปัจจุบันที่ดินติดถนนลาดยางแล้วก็เป็นที่ดินแปลงเล็กท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าผมรีวิวก็จะมีตั้งแต่ สิบ ไร่ สิบห้า ไร่ ยี่สิบ ไร่ขึ้นไปนะครับแต่ที่ดินแปลงนี้นานๆจะเข้าอ่านานๆนะครับที่จะมีมาให้รีวิวกันสักทีหนึ่งนะครับเน้นย้ำในเรื่องเอกสารสิทธิ์ครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สอง ไร่ สาม ตารางวาขายเหมาขายในราคายกแปลงเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอาละครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ